เทคนิควิดพื้นยังไงให้โดนนะครับ ก็ โพสต์นี้คลิปนี้ก็สำหรับคนที่กำลังเพิ่งปลดล็อกท่าวิดพื้นนะครับ หรือว่าวิดพื้นมาได้สักระยะหนึ่งก็ประมาณ2เดือน3เดือนครับเพิ่งปลดล็อกท่าวิดพื้นก็ฝึกมาได้ประมาณ2เดือนกว่านะมันจะเริ่มแข็งแรงระดับหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ก็เราอยากรู้เอ๊ะ เราสมมุติว่าผมยกตัวอย่างนะคุณวิดพื้นได้20ทีนะครับแม็กซิมัมนะครับจำนวนครั้งสุดๆหมดแรงครั้งที่20ครับทำยังไงครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคกันครับผมก็เคยทำคลิปตัดต่อไม่รู้เท่าไหร่นะครับวิดพื้นก็แอดมินหญิงเขาก็ดูคลิปเขาก็มาฝึกครับ นี่ครับเขาให้ทำท่า knee push up ครับวิดพื้นคุกเข่าทันทีครับคุณอย่าพึ่ง เอามือครับยกจากพื้นนะครับ ถ้าการเอามือยกกับพื้นครับมันจะทำให้ก็คือเหมือนเราต้องนับหนึ่งใหม่ครับมันก็ไม่ fail ไม่ถึง คือมันยังไม่ถึงง่ายครับเราก็ต้องก็คือมือต้องก็คืออยู่กับพื้นตลอดเวลาห้ามยกขึ้นครับ นี่ก็คือเทคนิคเล็กน้อยๆนะครับ วิดพื้นยังไงให้โดนนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้ดูครับดูกันหลายๆเซตนะครับ เซต3เซต4ครับฝึกกันประมาณ 5-6 เซตครับ นี่ครับเรามาดูครับ1ครับ ไอ้กระรอกมันวิ่งมาชน2ครับ นี่ครับวิดพื้นต้อง perfect form ครับ3ครับ แรงมันเริ่มหมดแล้วครับวิดไปเรื่อยๆครับผมจะไม่นับครับ นี่ครับ พอจังหวะเราหมดแรงปุ๊บให้เราก็คือคุกเข่าลงทันทีครับห้ามยกมือขึ้นครับ แล้วก็อัดท่าคุกเข่าให้หมดแรงนะครับ นี่คือเทคนิควิดพื้นยังไงให้โดนนะครับ ผมก็ ดูมาจากไอ้คนที่เขามีความรู้ครับสาย bodyweight อ่ะเขาก็ฝึกกันแบบนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปอีกเซตต่อไปนะครับ เซตสุดท้ายนะครับ ก็ตอนนี้แอดมินหญิงเขา dip ได้แล้วครับผมก็ไม่ซีเรียสแล้วนะครับแต่ถ้าเขายัง dip ไม่ได้ผมก็จะซีเรียสนะครับ dip ได้แล้วก็ผมก็ไม่ต้องซีเรียสไงยังไงเขาก็พัฒนาแน่นอนนะครับ ผมจะไม่ค่อยซีเรียสแล้วครับถ้าวิดพื้นครับขอให้อย่าให้หลังแอนพอครับ แค่นั้นครับจบเมื่อวิดพื้นถ่วงน้ำหนักได้ก็คือจบ ก็เหมือนกับการดึงอ่ะถ้าดึงข้อไม่ได้ผมก็จะซีเรียสนิดนึงครับ แต่เมื่อดึงข้อขึ้นแล้วก็คือจบครับเดี๋ยวค่อยไปดึงข้อถ่วงน้ำหนักเอาครับแค่นี้เองครับ ก็ฝึกขานะก็คือสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะผมเข้าใจนะครับแต่สมมติว่าคนที่ว่าไขมันไม่เยอะน้ำหนักตัวไม่เยอะครับถ้าคุณ squat ก็คือยัง squat jump ไม่ได้ผมก็จะซีเรียสแล้วครับเริ่มที่จะซีเรียสครับเพราะคุณไม่ได้มีไขมันเยอะมากมายครับเหมือนคนที่เขามีไขมันเยอะนั่นแหละครับ นี่ครับคือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการวิดพื้นครับลองไปฝึกดูนะครับ วิดพื้นยังไงให้โดนนะครับ เดี๋ยวรุ่นที่4ก็อีกไม่นานแล้วครับรอติดตามนะครับ เดี๋ยวแอดมินเข้ามาแจ้งครับ